นะครับ พิธีราชาภิเษกขององค์รัชทายาท ทรงพระเจริญพะยะค่ะ ทรงพระเจริญพะยะค่ะ สมเด็จพระบรมราชสาธิราช ฉัตรมงคลเสร็จ สวนหลวง ยินดีด้วยเพคะฝ่าบาท ยินดีด้วยพระองค์องค์รัชทายาท วันนี้ช่างเป็นวันที่ดีจริงๆ ขอบคุณทุกใต้เท้าทุกท่าน เจ้าตัวน้อยคนนั้นชอบเข้าร่วมสนุกสนานกัน ทำไมในงานวันนี้ไม่เห็นตัวเขาเลยล่ะ ทำไมไม่เห็นองค์ชายเจ็ดล่ะ ฝ่าบาทพะยะค่ะ องค์ชายเจ็ดเสด็จมาเมื่อเช้านี้และเพิ่งออกไป บางทีเขาอาจจะมีเรื่องต้องจัดการ โอ้ เจ้าต้องรู้แน่ๆว่าเพราะอะไร ปังหวาง <coughs> ไปหวาง ถึงถูกวางยาและถูกขังไว้ที่นี่ เซียวชวนจุน ได้โปรดบอกข้าหน่อยเถอะ เขาถูกวางยาพิษโดยแม่ของเขา ถังกุงเฟย ทำไมล่ะ ถังกุงเฟยถูกฟูห่วงจับ <coughs> ฟูห่วงจับได้ จับตัวมาที่นี่ นางเกลียดฟูห่วง และเกลียดชังลูกของนางกับฟูห่วงมากยิ่งนัก องค์ชายหกมีผมสีแดงฉานเป็นคนประหลาดเนี่ย ไม่แปลกใจที่ว่าพ่อแม่ของเขาไม่รักเขาหรอก ฮี่ฮี่ไปหว่างเกิดขึ้นมาพร้อมกับผมสีแดง คนรับใช้ก็รังแกเขาด้วย เขาจึงมีนิสัยขี้โมโหตั้งแต่เด็กๆ ต่อมาเมื่อถังกุงเฟยลอบสังหารฟูห่วง ฟูห่วงก็ยิ่งไม่ชอบปัง <coughs> ไปหว่างอีก แต่นั่นเป็นความผิดของถังกุงเฟยไม่เกี่ยวกับไปหว่างนัก นั่นเป็นส่วนที่น่ากลัวที่สุดก่อนที่ถังกุงเฟยถูกมอบ <coughs> ถูกมอบให้ตาย นางกล่าวว่านางถูก <coughs> ว่านางถูกฆ่า วันหนึ่งไปหว่างจะฆ่าฟูหวงเพื่อแก้แค้นให้นาง นางพูดอย่างนั้นอย่างนั้นนี่ไม่ใช่จงใจทำให้ไปหว่างตกอยู่ในความตายเหรอ ไม่ใช่มีฮ่องเต้ใดๆจะไว้ชีวิตให้กับผู้ที่อาจคุกคามชีวิตของตัวเอง กับแม่ที่โหดร้ายเช่นนี้ ไม่แปลกใจที่ไปหว่างจะกลายเป็นคนทุกข์มาก บางทีฟูหวงอาจจะเกลียดถังกุงเฟยค่อนเพราะเขาหมดหวังในความรัก บางทีเขาอาจจะกลัวว่าวันหนึ่งไปหวังจะคุกคามชีวิตของเขา ยังไงก็ตามมันกลับกลายเป็นว่าฟูหวงขังเขาไว้ที่นี่ ความเจ็บปวดด้วยยาพิษชีวิตของไปหวังก็แย่กว่าความตาย วางใจเถอะ อืม เขาจะหายดีขึ้นข้าสัญญากับเจ้า โอเคก็จบไปแล้วในตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ ไปต่อในตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเลย โอเค ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองกันเลยนะครับ เขาจะดีขึ้นฉันรับรอง คำพูดนั่นหมายความว่าอะไร ตำหนักบูรพา นี่หมูขี้เกียจนี่ หลับสบายเลยนะฮะ อ่าจิวเย่ เจ้าบ้าไปแล้วเหรอ ข้าได้ไปกวน ข้าได้กวนเจ้าตรงไหนเนี่ย ตรงที่พิธีราชาภิเษกของข้าเจ้าไปอยู่ที่ไหน เออ ข้าบอกไม่ได้หรอกว่าข้าอยู่ในบ้านของไปหวาง นั่นเป็นสิ่งที่ต้องห้ามในพระราชวัง ไปห้องน้ำ เจ้าโกหก เจ้าไม่ได้ปรากฏตัวตั้งแต่แรก ไม่ใช่ ตอนแรกข้าอยู่ที่นั่น ยังโกหกอีก พิธีราชาภิเษกจัดขึ้นเพื่อแสดงให้เจ้า <coughs> ให้เจ้าหน้าที่ทุกคนดู มันไม่ได้สร้างความแตกต่างระหว่างข้าอยู่ที่นั่นหรือไม่จะเกี่ยวข้องอะไร เป็นวันสำคัญสำหรับข้า เดิมทีข้าอยากจะแบ่งปันความสุขกับเจ้า แต่เจ้าบอกว่ามันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเจ้า ข้ากลัวว่าเจ้าจะต้องน่าเบื่ออยู่ในวังแห่งนี้ ดังนั้นข้าจึงเตรียมอาหารรอเรื่อยๆ และของเล่นไว้มากมาย แต่สำหรับเจ้า ข้า ที่แท้เขาเจตนาดี เป็นความผิดของข้า ข้าควรปลอบโยนเขา จะปลอบโยนข้าเหรอ เอ๊ะ เหตุใดจึงมีลางสังหรณ์ไม่ดี ข้าขอให้พ่อครัวทำอาหารในงานเลี้ยงในวันนี้อีกครั้ง ถ้าคืนนี้เจ้ากินไม่หมด เจ้าก็ห้ามออกจากวังตลอดชีวิต ไอ้บ้า ไม่ใช่เล่นเป็นนักเลงหรือบังคับให้ข้ากินข้าว เจ้าไม่มีวิธีอื่นแล้วเหรอ โอเคก็จบไปแล้วในตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองไปต่อในตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามกันเลย โอเค ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามกันเลยนะครับ อร่อยไหม อร่อย อร่อยมากๆ ถ้าอร่อยแล้วทำไมถึงร้องไห้ล่ะ ข้าอิ่มแล้ว ข้ากินต่อไม่ได้อีกแล้ว จิวเย่ได้โปรดให้อภัยข้าด้วยพะยะค่ะ ข้าไม่ได้ฆ่าครอบครัวของท่านและไม่ได้หลอกเงินของท่าน ทำไมท่านถึงรังแกข้าอยู่ตลอด ฉันยอมอดตายดีกว่าจุกตาย ข้าทำไม่ดีต่อเจ้าจริงๆเหรอ แล้วเจ้าเคยดีกับข้างั้นเหรอ ออกไป เจ้าไม่ได้ฆ่าครอบครัวของข้าและก็ไม่ได้หลอกเงินของข้าแต่ แต่เจ้าได้ขโมยหัวใจของข้าไปแล้ว วันต่อมา ข้าได้ยินมาว่าองค์องค์รัชทายาททรงบรรทมที่ตำหนักแม่นางจูเมื่อคืนนี้ อย่านินทาสิแม่นางจูอาจได้ยิน พวกเจ้ากำลังคุยอะไรกันอยู่นัก ฮ่าฮ่าเปล่าเปล่าเปล่าไม่คุยอะไรหรอก ทำไมท่านตื่นเช้าจังเพคะ ท่าน สีหน้าท่านไม่ค่อยดี ท่านไม่สบายหรือไม่ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย หรือว่ามีแล้ว ปู อะไรเนี่ย ข้ายังเป็นสาวบริสุทธิ์อยู่นะ ท่านรู้สึกผิดแล้ว ได้โปรดหยุดแต่งเรื่องและหยุดเผยแพร่ข่าวลือได้ไหม เฮ้ย ไอ้สารเลวหนึ่ง <laughs> เฉียงหนึ่งเหรียญเฉียง ข้าอิ่มจะตายอยู่แล้ว อะไรนะ นางไม่สบายงั้นเหรอ เมื่อเช้าแม่นางจู่ดูหน้าซีดและยังอาเจียนด้วย อาจจะทานอาหารมากเกินไปจึงทำให้แน่นท้อง องค์ชาย โอ้โห สั้นจัด โอเค ไม่เป็นไร ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ต่อกันเลยนะ โอเค ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่กันเลยนะครับ เด็กดีดื่มยานี่นะ เจ้าเป็นบ้าอะไรของเจ้าอีก ข้าต้มเองเลยนะ เจ้าอย่าไม่ไม่สำนึกสิ คงไม่ได้วางยาพิษใช่ไหม ในสายตาเจ้าข้าจะชั่วร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ แฮะ อยู่ๆเจ้าก็ดีกับข้ามาก ข้ารู้สึกปลื้มปิติมาก ว้าว จิวเย่ข้ารู้สึกอึดอัดที่เจ้าทำดีกับข้า บอกมาตรงๆเถอะว่าเจ้าต้องการให้ข้าชดใช้อย่างไร แต่อย่าบอกนะว่าต้องการสิ่งที่มันได้มายาก เจ้าไม่ใช่พูดว่าข้าทำไม่ดีกับเจ้าเหรอ ตอนนี้ข้าอยากเป็นคนดีกับเจ้า จะให้เจ้าชดใช้ได้อย่างไร แน่นอนแหละ ลมพัดผิดทางแล้ว ช่างน่าเอาแต่ใจจริงๆ หรือว่าเจ้ากำลังปลูกฝังความรักระหว่างคู่สมรสกันเหรอ ดูไม่ออกเลยว่าเจ้าอยากเป็นนางบำเรอของข้ามาก แหวะ ใครอยากเป็นนางบำเรอของเจ้า เก็บแรงของเจ้าไว้ใช้สำหรับประจบคนอื่นเถอะ เจ้าควรใช้กับคนที่จะมาเป็นนางบำเรอของเจ้าในอนาคต ขออย่าได้มากวนข้า ข้าจะทำตามคำพูดของเจ้า ตรงไหน ตรงไหนล่ะ เจ้าได้ทำกับใครตรงไหน บอกข้าสิ ข้าจะได้ไปดูรอบๆ เจ้าไง เจ้าแกล้งข้าใช่ไหม ข้าเคยถามคนรับใช้ผู้เฒ่าอายุในวัง สูงอายุน่าจะสูงอายุในวังมาก่อนว่าเขาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่เจ้าจะแต่งงานกับข้า ทำไม เพราะข้าเป็นลูกสาวของพ่อค้า แต่เจ้าเป็นองค์รัชทายาทและเป็นพระราพระราชาองค์ต่อไปในอนาคต แค่แต่งตั้งเป็นนางบำเรอจะมีใครกล้าว่าข้า ข้าไม่อยากเป็นนางบำเรอของใคร ทำไมจู่ๆถึงได้เสียงดังเช่นนี้ วิญญาณของข้าแทบจะถูกกลืนกิน เจ้าจะเป็นหรือไม่มันขึ้นอยู่กับเจ้า เจ้าไม่มีทางเลือกอื่น หากพูดอีกคำเดียวข้าจะกินมื้อเย็นอีกครั้ง โอเคก็จบไปแล้วในตอนที่เจ็ดสิบสี่นะครับ ไปตอนในตอนไปต่อในตอนที่เจ็ดสิบห้ากันเลย ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากันเลยนะครับ ปังวางปังวาง เจ้ามาตายหรือไง ฮ่าฮ่า บ้าเอ เอ้า ใครมาที่นี่เพื่อตายล่ะ ข้ามาหาเจ้าต่างหาก รู้สึกอึดอัด ข้าไม่ต้องการให้ไปให้พ้น ทำไมเจ้าถึงเป็นคนแบบนี้ ข้ามาหาเจ้าด้วยความจริงใจ แต่เจ้า เลิกแกล้งทำเป็นจริงใจ พูดสิ ใครส่งเจ้ามา ฮ่องเต้หรือพระสนมองค์ใด พวกเขาให้เจ้ามาดูว่าข้าจะทุกข์ทรมานแค่ไหน เพื่อให้เจ้านายของเจ้ามีความสุขใช่ไหม ไม่ ไม่ ไม่นะ อย่าคิดแบบนั้น ไม่มีใครสั่งข้ามาที่นี่ เป็นข้าที่มาเอง ไม่มีใครพยายามจะทำร้ายเจ้า ไปหวัง ข้า ข้าแค่อยากจะช่วยเจ้า ฮ่าฮ่าฮ่า ขยะอย่างข้าไม่มีใครสนใจหรอก มาช่วยงั้นเหรอ ฮ่าฮ่า พวกเจ้าทุกคนกระตือรือร้นที่อยากจะดูข้าตาย ข้าเกลียดคนที่ดูถูกตัวเองมากที่สุด ข้าจะไม่อนุญาตให้เจ้ายอมแพ้แต่ <coughs> ยอมแพ้ตัวเอง โอเคก็จบไปแล้วในตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ เป็นไงพระเอกผมบอกแล้วมันเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวมันก็จะมาบ่อยขึ้นนะทุกคน มันบ่อยจนทุกคนอาจจะแบบ เฮ้ยมึงมาบ่อยจังวะค่ะเนี่ยคอยดูนะ เออโอเคไหมต่อในตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกกันเลยนะ